สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงลัทธิบูชาเกย์กันนะคะ ศาสดาของลัทธิเรานะคะก็คือลัทธิบูชาเกย์เกิดมาจากสังคมนิยมในปัจจุบัน ที่มีความเท่าเทียมทางเพศ ทั้งชายและหญิงค่ะ จึงมีลัทธิบูชาเกย์เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับผู้ที่มีสภาพจิตใจที่ไม่ดีค่ะ คัมภีร์หลักๆของลัทธิเรานะคะ ก็คือเสพเกย์เพื่อเทความเศร้า มองเกย์ให้ฟินแล้วหัวใจจะพองโต คารมเป็นต่อแต่รูปหล่อเป็นเกย์ค่ะ พิธีกรรมในลัทธิของพวกเราบูชาเกย์โดยการที่รวมตัวกันดูซีรีส์วายอย่างหนักหน่วงยันเช้าไม่หลับไม่นอน จนกว่าจะรู้สึกฟินจนแก้มแตก หรืออ่านนิยายเกย์หรือว่าพบเจอเกย์ในที่สาธารณะค่ะ เพราะความฟินนี้เกย์ที่น่ารักสุดๆจึงเป็นหัวใจของลัทธิของพวกเราเป็นสิ่งที่ฮีลใจของพวกเราได้มากที่สุดค่ะ ศาสนสถานของลัทธิเรานะคะ ก็คือทุกที่ที่มีเกย์ให้เสพ เช่น บ้านโรงเรียนงานเปิดกองซีรีส์วายหรือว่าพบเจอคู่รักเกย์บนห้างสรรพสินค้าค่ะ
ข้อห้ามในลัทธิ ห้ามหลงรักเกย์แบบแฟน เสพเพื่อความฟินพอ ห้ามจับพี่น้องมาจิ้นกันหรือญาติมาจิ้นกัน ห้ามจับคู่ที่มีแฟนแล้วมาฟิน
และนี่นะคะเป็นตราประจำลัทธิบูชาเกย์ของพวกเราค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอลัทธิเกย์ๆของพวกเราไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ